ถ้าสมมติผมบอกว่ามันมีวิธีการในการที่เราสามารถสร้าง Product ทำให้ดีไซน์ดีได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลานั่งทำ user research usability testing อะไรมากมาย คุณเชื่อไหมครับ EP นี้จะขอมาแชร์เกี่ยวกับวิธีการลับที่ UX หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีวิธีแบบนี้อยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาที่คุณ สวัสดีครับ ก็ EP นี้ตามที่บอกเลยเนาะไอ้เรื่องทำ research ที่พูดในพอดแคสต์เนี่ยมาบ่อยๆเนี่ย จริงๆแล้วมันจำเป็นจริงหรือเปล่า มีใครเคยมีคำถามแบบนี้ในใจไหมครับ แล้วการที่เราไปนั่งคุยกับ user มากมายเสียเวลาเนี่ยมันคุ้มจริงหรือเปล่าเนาะเพราะว่าหลายๆครั้งสุดท้ายเวลาที่เราสร้าง product มันก็ควรจะมีเพื่อทำเงินให้ธุรกิจจริงไหมดังนั้นการที่เราไปทำความเข้าใจ user มากมายก่ายกองอ่ะมันจะการันตีได้ว่าธุรกิจเราจะทำเงินได้มากขึ้น จริงแค่ไหนกันแน่ มันก็ไม่เคยมีใครมานั่งพิสูจน์กันนะว่าทำไปแล้วมันจะคุ้มจริงหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถสร้าง product โดยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ user ไม่ต้องไปคุยกับ user เสียเวลาอะไรมากมาย ต้องเอา user มาทำ usability test อะไรเงี้ยมันก็น่าจะช่วยลดต้นทุนให้ธุรกิจได้เยอะมากเลยจริงไหมครับหนำซ้ำการไปทำไอ้พวก research อะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยมันใช้เวลานานเนาะยิ่งเราใช้เวลานาน คู่แข่งก็ยิ่งรีบออก product มา ชนะเราออกสู่ตลาดได้เร็วกว่า คนในตลาดก็ยิ่งต้องมีโอกาสที่จะไปต้อนรับ product ของคู่แข่งมากกว่า product ของเรา เพราะว่าเขามาก่อน จริงไหมครับพวกนี้อันตรายต่อธุรกิจนั้นเลยเนาะดังนั้นเราจะเสียเวลาไปทำ UX กันอะไรมากมายทำไม ไม่ต้องไปเสียเวลาดีกว่าใช่ไหมครับแล้ววิธีอะไรล่ะที่จะช่วยให้เราสามารถสร้าง Product ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปนั่งทำ Research หรือไปนั่งฟัง User มากมาย ง่ายๆสุดก็คือว่า เราก็ควรจะต้องทำตัวเป็น User เองไงล่ะ จริงไหมผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยที่สร้าง Product เนี่ยก็น่าจะต้องรู้จัก Product ของเราดีกันอยู่แล้ว จริงไหมว่า Product มันมีเพื่ออะไรยังไง อย่างน้อยเราก็น่าจะต้องเคยจินตนาการว่าเราเป็น User มาก่อนอยู่แล้ว ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วอะแล้วเราจะต่างอะไรกับ User จริงไหมครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งคุยกับ User ก็ได้เนอะจริงๆเราก็คุยกันเองในทีมเนี่ยแหละเนาะเวลาที่เราทำ usability test เนี่ยเราก็ไปเชิญหัวหน้าเราหรือว่าผู้บริหารขององค์กรเรามา test ก็ได้เนาะเพราะการเชิญหัวหน้าหรือผู้บริหารในองค์กรเนี่ยยังไงก็ใช้เวลาสั้นกว่าน้อยกว่า และผู้บริหารก็ควรจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับ product ดีกว่า user ใครก็ไม่รู้ไก่กาอาราเล่อยู่ข้างนอก จริงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีการในการที่ลองจินตนาการ และนั่งสมาธินิดนึงก่อนว่า user คิดยังไง ที่มันก็คือ empathy ที่เราเกิดกับ user นี่แหละ เวลาที่เรานั่งฌานแล้วก็จินตนาการว่าตัวเราเป็น user นำสิ่งเหล่านั้นมา ความรู้สึกเรารู้สึกแบบไหน เอาความรู้สึกเหล่านั้นมาช่วยเราในการ design product เราก็จะสามารถสร้าง product ได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลา นั่งคุยเสียเวลานั่งทำ research กับ user มากมายนะครับ และเวลาที่เราไป test กับผู้บริหารเนี่ย สิ่งที่ผู้บริหารเขามองเห็นเนาะตรงไหนที่ยากสำหรับเขา หรือมันไม่โดนใจเนี่ย มันก็เป็น result ที่ใช้ได้เนอะเพราะว่าผู้บริหารก็แน่นอนเขาไม่ใช่คนที่มาออกแบบ product โดยตรงกับเราจริงไหมดังนั้นการที่เราไป test กับเขา มันก็ช่วยการันตีได้ในระดับหนึ่งไงล่ะว่า ผลที่มันได้ออกมา มันน่าจะมีความคล้ายคลึงกับ user และก็สามารถนำไปใช้ในการเอาไปพัฒนา product ต่อได้นะครับ พูดถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณยังเชื่อในสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ก็ให้พึงระวังนิดนึงนะครับว่าอาจจะเชื่อไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่า EP นี้เป็นเนื้อหาที่ทำมาเพื่อล้อเลียน April Fool's Day นะครับ หรือวันโกหกเดือนเมษายนนะครับ แค่อยากจะลองดูว่าคุณผู้ชม จับอะไรผิดจากประโยคของผักสดพอดแคสต์ในตอนนี้กันได้บ้างไหมครับ แล้วการที่เรานั่งฌานคิดแทน user หรือการที่เราทำ usability test กับผู้บริหารเนี่ย มันไม่ดีหรือมันผิดยังไงบ้างครับ อันนี้ถือเป็น quiz เล็กๆนะครับ พอคิดคำตอบกันได้ไหมครับว่ามันไม่ควรยังไง หรือมันขัดแย้งกับเนื้อหาในพอดแคสต์นี้ยังไงบ้างนะครับ ก็จริงๆเนาะ การที่เรานั่งฌานคิดแทน user ยังไงมันก็ไม่มีทางที่เราจะคิดได้เหมือนหรือเข้าใจ user จริงๆของเราเนาะหนำซ้ำการที่เราสร้าง product เราเป็นทีมสร้าง product เองเนาะแปลว่าเราต้องรู้จักเกี่ยวกับการทำงานของ product ดีมากมากกว่าใครอื่นในโลกในดาวดวงนี้ด้วยซ้ำใช่ไหมครับ ดังนั้น เราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะมองไม่เห็นภาพว่า user เขาไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ได้ยังไง เพราะเรารู้มากเกินไปเองนะครับ ซึ่งการรู้เรื่องหรือการเข้าใจ information ที่ไม่เท่ากันเนี่ย ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามองไม่เห็นหรือไม่มี empathy กับ user ที่ไม่เข้าใจอะไรเท่าเรามาก ๆ ด้วยเช่นกันครับ มันเลยจำเป็นมากที่เราต้องมี user research ต้องมีนะ ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องจริงแล้วนะ ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้คอนเทนต์นะครับที่เกี่ยวกับ April Fool's Day นะยังไงก็ต้องมีการทำ user test usability test เกิดขึ้น เพื่อให้เราไม่ลืมว่าคนที่เขาไม่รู้เรื่องเท่าเราเนี่ยเขาคิดยังไงเขามองแบบไหนนะครับ การทำ usability testing กับผู้บริหาร อาจจะทำได้ถ้าผู้บริหารไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับ flow ข้างในลึกซึ้ง และผู้บริหารจำเป็นต้องเป็น user ที่มีโอกาสใช้งาน product นี้ด้วยตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ หลาย ๆ ที่ผู้บริหารไม่ใช่ target user แบบนั้นเลยนะครับ แค่มีไอเดียว่าองค์กรเราบริษัทเราควรทำ product แบบนี้ แต่ตัวผู้บริหารเองเนี่ยถ้า product แบบนี้ออกมาก็คงไม่โหลดมาใช้หรอก แบบนี้ไม่ควร <laughs> เอามาทำ usability test เด็ดขาดนะครับ สิ่งที่จะได้จาก session แบบนี้ก็น่าจะเป็นมุมมองทางด้านธุรกิจมากกว่า ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นคนละทางคนละโลกกับสิ่งที่ user ทั่วไปน่าจะเห็น หรือน่าจะมีมุมมองอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังเด็ดขาดนะครับ อย่าได้ คิดว่าเราสามารถ test กับคนในองค์กรได้ง่าย หรือเราทำ usability test กับผู้บริหารหรือคนในทีมเรา อันนี้พึงระวังทำได้แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วอย่าไปทำดีกว่า test กับคนที่มีโอกาสใช้งาน Product เราจริงๆ หรือที่เรียกว่า potential users จะดีกว่านะครับ และสุดท้ายเนาะมันมีวิธีจริง ๆ หรือเปล่า ที่เราสามารถสร้าง Product โดยไม่ต้องไปนั่งทำ research นั่งทำอะไรมากมายกับ user ก็มีนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราต้องทำ research ทำ usability test อะไรกับ user กับทุกโปรเจกต์ทุก Product ทุกรูปแบบนะครับ จริง ๆ แล้วอะส่วนมากอะ Product ในตลาดอะก็ถูกดีไซน์แล้วก็ launch ออกมาโดยที่ไม่เคยไป test กับ user จริง ๆ ก็เยอะแยะไปหมดนะครับ แต่บาง Product launch ออกมาก็โอเค บาง Product launch ออกมาก็ไม่โอเคเนาะจุดหนึ่งที่สำคัญคือ ถ้าพูดใช้คำบ้านๆนะ Product แบบเนี้ย มีคนให้ Copy ตามง่ายหรือเปล่า หรือมีคู่แข่งที่ทำอะไรประมาณนี้คล้ายๆกันอยู่ในตลาดเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้ามีเนาะ แล้วเราสามารถ Copy flow การใช้งาน Copy UX ของเขามาได้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะออกมาแล้วไม่แย่สักเท่าไหร่นะครับ เช่น สมมติว่าเราจะสร้าง e-commerce ตัวใหม่ออกมาเนาะ e-commerce ตัวนี้มันค่อนข้างมี flow ที่เป็นมาตรฐานกันเยอะเนาะเช่นต้องมี shopping cart ต้องมีการที่สามารถกด check out ได้แต่ละ step เป็นยังไงอะไรเงี้ย มันมีมาตรฐานที่ค่อนข้างชัดเจน และคนทั่วไปที่เป็น user ในการใช้ e-commerce ก็เข้าใจ แล้วก็จินตนาการถึง flow การใช้งานในรูปแบบนั้น ดังนั้นถ้าเรา copy จากที่มันเป็น standard อยู่ในตลาดมาใช้เนี่ย มันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะทำไม่ได้เลยนะครับ มันก็พอโอเคในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้โอเคจริงๆ make sure ว่าเรามั่นใจว่ามันดีจริงๆเนี่ย ก็ควรจะมีการทำ research เกิดขึ้นเนาะ แต่ถ้าเป็น product แบบนี้ไม่ได้มี research เกิดขึ้น มันก็ยังพอไหวนะครับ แต่ถ้าเราเป็นสตาร์ทอัพที่สร้าง product ใหม่ที่มันไม่มีใครในท้องตลาดที่ทำมาก่อนเนี่ย อันนี้ต้องพึงระวังนิดนึงนะครับว่ามันจะมีโอกาสที่ทำออกมา แล้วดีได้ยากมาก เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ไงว่ามันควรเป็นแบบไหน User เองก็ไม่รู้ไม่เคยใช้อะไรแบบนี้ ไม่เคย develop สิ่งที่เรียกว่า long term memory กันมาก่อนนะว่ามันมีการทำงานในรูปแบบไหนยังไงบ้างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ product ที่เรา copy ที่มันมี format ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยที่เรา copy ชาวบ้านมาเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะทำมาแล้วมันไม่ work เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนชาวบ้านมากเกินไปไง แล้วทำไม user เขาต้องเปลี่ยนจาก product ที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันมาใช้เรานะครับ ถ้าสิ่งที่เรียกว่า value proposition หรือ ประโยชน์จริง ๆ ที่มันมีที่มันเหนือกว่าคู่แข่งเจ้าอื่นๆเนี่ยของเรามันยังไม่เด่นชัดดีเพียงพอเนี่ยโอกาสที่คนจะเปลี่ยนมาใช้เราเต็มๆมันก็น้อยลงนะครับหรือสรุปง่ายๆคือ UX ในแง่การ design flow ต่างๆ อาจจะโอเคนะ ไม่ยากมาก ไม่จำเป็นต้องทำ test ทำอะไรมากมายก็ได้ แต่ข้อเสียคือ value proposition เราจะไม่ชัด และเหตุผลที่ user จะเปลี่ยนมาใช้เราก็น้อยนะครับ ก็แปลว่าโอกาสประสบความสำเร็จก็น้อยอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น dilemma เนอะข้อดีข้อเสียที่เราต้อง weigh ว่าเราจะไปในทางไหนกันนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้พูดสรุปนะครับ ก็เวลาที่เราสร้าง digital product เนอะ มันจะต้องมี value proposition อะไรบางอย่าง หรือความแตกต่างจากชาวบ้านอะไรบางอย่าง ทีเนี้ยถ้า product เรามีความแตกต่างจากชาวบ้านเยอะ มันแปลว่ามีความเสี่ยงเยอะ เพราะเรายังไม่รู้ไงว่า pattern ของการ design flow design user experience เนี่ยมันควรเป็นแบบไหนนะครับดังนั้นความเสี่ยงมันจะมาแล้ว แปลว่าเรายิ่งควรต้องมีการทำ research หรือ usability testing user testing ให้มากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้า Product เราเป็น Product ที่เหมือนชาวบ้าน copy flow ชาวบ้านได้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็แปลว่า ความเสี่ยงอาจจะน้อยกว่า เพราะว่ามันมีรูปแบบที่มัน work อยู่ในตลาดอยู่แล้วไง user ของเราก็มีแนวโน้มที่จะน่าจะคุ้นเคยกับ flow อะไรแบบนั้นอยู่ เราก๊อปตามเขามาใช้ มันก็พอได้อยู่นะ แต่ยังไงก็ การมี research การมี usability testing ประกอบ ก็ช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องพวกนี้ลงไปอีกขั้นนะครับดังนั้น ถ้าอยากจะสร้าง Product แบบไม่ทำ research ไม่ทำ usability test จริงๆเนี่ย ดูว่า Product เรา มันใหม่หรือต่างจากชาวบ้านแค่ไหน ถ้ามันเหมือนชาวบ้านก็อาจจะไม่ต้องทำก็ได้ครับ โอเค EP นี้สั้นๆนะครับทำมาแอบเกรียนผู้ฟังเล็กน้อย แต่ก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์อะไรจาก EP นี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ